นี้เรามากันที่วัดดอนขนากตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ที่นี่บรรยากาศร่มรื่น ด้วยความที่คุณแม่อยากมาเราก็จัดมาเลยค่ะ พาคุณแม่มาเลย บอกว่าที่นี่เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจได้ดีสำหรับใครๆมากเลยค่ะ ร่มรื่นมาก แล้วก็มาเจอเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ เจ้าแม่สีบุญเรื่องและเจ้าแม่ไซทองค่ะ ไหว้ขอโชคขอลาภกันได้นะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูความ Amazing อีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนป่าหิมพานต์มีพระนอนนะคะที่ใหญ่และก็สวยมากด้วย ตามมาด้วยแถบถ้ำของพญานาค องค์ปู่มุจลินนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลย ติดกับแม่น้ำนะคะ ให้ความรู้สึกลมเย็นมาก นี่ค่ะ สวยไหมคะ